อธิบายความของคำถาม นี้นิดนึงครับเพื่อนๆครับ ในมุมมองของการแนะนำ ให้เกษตรกรใช้สารเคมีเนี่ย เอางี้ก่อนนะ ขอพูดอย่างเปิดอกเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมแนะนำเกษตรกรเนี่ย ผมขอเปรียบเทียบนี้ได้ไหมครับเพื่อนๆครับ ผมขอยกตัวอย่างนะ ให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆ แล้วก็เข้าใจชัดเจนขึ้นอีกนิดนึงเนาะ ผมเปรียบเสมือนชาวนาก็เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งนะ ไอสารเคมีที่มัน ถูกหรือมันผิดเนี่ย ผมเปรียบเหมือน อาวุธชนิดหนึ่งก็แล้วกัน ที่มันสามารถใช้ล่าสัตว์ได้ อาวุธชนิดนี้ มีลักษณะเหมือนกันเด๊ะเลย ผลิตที่เดียวกัน วันเดือนปีเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ต่างกันแค่เพียงมีเลขทะเบียนที่ถูกต้องกับไม่มีเลขทะเบียน อาวุธชิ้นที่มีเลขทะเบียนเนี่ย ใช้ล่าสัตว์ได้ไหมครับ และอาวุธที่ไม่มีเลขทะเบียนเนี่ย ใช้ล่าสัตว์ได้ไหมครับ เราไม่ควรไปโฟกัสว่า มันมีทะเบียนหรือมันไม่มีทะเบียน ก็เพราะคนไทยส่วนใหญ่อะ มองกันอย่างเงี้ย บ้านเมืองเรามันถึงไม่เจริญสักทีอะ แทนที่เราอะจะหันหน้าเข้ามา ช่วย support ช่วย take care ชาวนาว่า เขาขาดอะไรแล้วเราไปเติมไอ้ส่วนที่เขาขาดให้มันเต็ม ไม่ใช่มาตั้งแง่มองกันว่า เรา ไปแนะนำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราเข้าใจ เราเข้าใจว่าเราพูดอะไรไป นะ ก่อนจะห้ามผมนะเพื่อนๆนะ ไปห้ามไอ้คนนำเข้ามาก่อน ถ้าคุณห้ามคนนำเข้ามาได้ คุณค่อยมาห้ามผม โอเคไหม แล้วคุณคิดว่าสารเคมีที่มันถูกต้องตามกฎหมายในบ้านเราทุกวันนี้ มันกินแล้วมันไม่ มันใช้แบบประมาทประมาทแล้วมันก็ไม่มีผลข้างเคียงกับชีวิตเรา กับอวัยวะระดับเซลล์ในร่างกายเรางั้นเหรอครับเพื่อนๆครับในมุมกลับกันนะ ถ้าเกษตรกรเขามีความรู้ความเข้าใจเนี่ย เฮ้ย ความถี่เนี่ย ใช้ได้แค่ประมาณนี้ถึงเท่านี้นะ ระยะนี้ไม่ควรใช้นะ อัตราส่วนการใช้ก็อยู่ในระดับเกณฑ์เท่านี้นะ ถ้าเขามีความรู้ความเข้าใจแบบนี้เนี่ยจำเป็นไหม ที่จะต้องแบนสารเคมีพวกนี้จำเป็นไหม แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องแบน รู้ไหม พอเกษตรกรใช้แล้วมันเกิดผลข้างเคียงสูง เกิด สารตกค้างสูง ก็ไปบอกว่ามันไม่ดีเลยใช่ไหม ทำไมเราถึงพูดได้ คุณรู้ไหม ก็เราเป็นเกษตรกรนะเรารู้ ว่าเกษตรกรใช้ยังไงอ่ะ ฉีดยังไง ฉีดเช้าเก็บเย็นอย่างเงี้ย คะน้าลุยกระหล่ำ ถั่วฝักยาว แตงกวา ข้าว พริก ฉีดเช้าเย็นเก็บ ให้เอามนุษย์ต่างด้าวมาตรวจก็เจอ สารตกค้างอ่ะ แล้วกินสะสมสะสมสะสมขึ้นเกิดผลเสียกับร่างกายไหมเกิดผลเสียกับระดับเซลล์ไหม ก็เสียสิ อ่ะในมุมกลับกัน ถ้าให้ความรู้ความเข้าใจเขาเนี่ย เขาจะใช้แบบนั้นไหมอ่ะ กฎหมายมีไว้ทำไมอ่ะ ก็เอามาใช้สิ ถ้าตรวจเจอเกษตรกรคนไหนเนี่ย สุ่มค่าวิเคราะห์มาแล้วมันเจอสารตกค้างสูงก็ไปเล่นงานเกษตรกรคนนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาห้ามอย่างนี้ถ้าจะห้ามคุณต้องห้ามให้หมดทุกตัวแล้วในตลาดเนี่ยเก๋อไปหมดเลยจับผิดอะไรเอาแค่เราคนเดียวอ่ะ นั่นแหละ คือเหตุผลคุณเห็นว่าอาวุธสองชนิดเนี่ยทำเหมือนกันเด๊ะเลยไอ้ชนิดหนึ่งถูกกฎหมายไอ้ชนิดหนึ่งไม่ถูกกฎหมายเนี่ย แล้วลูกคุณน่ะเด็กน้อยเนี่ยที่มันไม่รู้ตาสีตาสาเนี่ยแทนที่คุณจะสอนว่าเออลูกเอ้ยไอ้สองชนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะลูกนะ แล้วมันมีคุณสมบัติที่มันเหมือนกันนะมันไม่ได้แตกต่างกันหรอก ลูกควรจะรู้นะมันควรจะใช้อย่างไรมันไม่ควรจะใช้อย่างไร ผลข้างเคียงมันเป็นอย่างนี้นะมันมีลักษณะเป็นแบบนี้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 หนึ่งสองสามสี่ห้าสาธยายไปสิ เด็กน้อยอ่ะเขาไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ต้องให้ความรู้ใช่ไหมล่ะ พอเด็กมันรู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันมีอันตรายแบบนี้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  อ่ะถ้าจะใช้อาวุธชิ้นนี้ ต้องระวังเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นี่จริงปะ ไม่ใช่เด็กอยากจะจับอาวุธอ่ะ แต่กระโดดไปห้ามบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าจับนะ ไม่ได้นะ มึงจะเป็นคนไม่ดีทันทีเลยนะถ้ามึงจับอาวุธเนี่ยเราคิดว่าเราจะตัดสินกันด้วยตรรกะนี้เลยเหรอครับ แล้วบ้านเมืองเราจะอยู่กันยังไงครับขอพูดตรงๆเลยนะ คุณคิดว่าไอ้องุ่นไอ้ผักที่มันมาจากต่างประเทศอ่ะ คุณคิดว่ามีคลอไพริฟอสไหม คุณคิดว่ามีไซเปอร์เมทิลไหม เต็มเต็ม มากยิ่งกว่าเราใช้อีก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะที่นั่นคือแหล่งผลิตเลยเกินบ้านเกินเมือง เราไม่เห็นมีใครมาตีโพยตีพาย ไอ้ที่ผมนำเสนออย่างเงี้ยที่เอาที่มันอยู่เบื้องหลังเอามาไว้เบื้องหน้าเนี่ย โดยที่แบบคือก็ให้ความรู้เกษตรกรเออใครไม่รู้ใครอยากรู้ใครใครไม่มีความรู้อยากจะรู้ใครจะรู้ กับสารกลุ่มเนี้ย ข่าวว่าเออมันมันมีผลมันมีพิษภัยอย่างนู้นอย่างนี้เออคุณพอจะ ให้ความรู้เราบ้างได้ไหมว่า เออแท้ที่จริงแล้วมันมีเงื่อนงำอะไรเป็นยังไงยังไงยังไง ถามมาสิ เราก็ให้ข้อมูลได้อะ เพราะเราเป็นคนใช้ ไม่ใช่มาบอกว่าห้ามห้ามห้ามมันอารมณ์นี้มันก็เหมือนอย่างเขาเรียกว่าไม่สอนเพศศึกษาให้ลูกอ่ะ แล้วห้ามลูกอ่ะ ห้ามลูกห้ามทุกอย่างเลยแต่พอลูกพลาดอ่ะ โทษว่าลูกไม่ดีอ่ะ เนี่ยคุณก็ไม่ต่างอะไรก็ไอเนี่ยไอไอกลุ่มคนพวกเนี้ยอย่าโลกสวยเลยเพื่อนๆเอ้ย ที่เรากินผักพืชผักผลไม้ของต่างประเทศทุกวันนี้เนี่ย มันมากยิ่งกว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เสียอีกด้วยซ้ำที่บ้านเขาอะราคามันไม่ได้สูงอย่างนี้หรอก เขาใช้กันแบบ เสรีมาก มีเรานี่แหละ ที่ พอองค์กรไหนให้ผลประโยชน์เยอะหน่อย ก็ไปแบนตัวใดตัวหนึ่งออกไป ไปต่อต้าน